สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR. lifestyle คนไทยในสวีเดน วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ เราทุกคนก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าเราก็ยังทำงานเดิมๆอยู่เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในเรื่องของการทำ YouTube เราก็ทำไปตามสภาพ ฤดูกาลที่ในประเทศที่เราอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ หนาวจัดเลยค่ะ ก็ไม่ไม่มีอะไรให้เราเก็บอะค่ะ เราก็ ขอนำคลิปวิดีโอ วิธีการอบเห็ดทรัทคันทาเรลหรือว่าเห็ดดำขาเหลืองนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ เห็ดที่เราเก็บมานะคะ เราก็จะ ทำการคัดเลือกทีละดอกค่ะ บนโต๊ะนี้ค่ะ เราจะคัดเลือก เราเลือกมาจากในป่าแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจบางครั้งเราก็หยิบติด มันเขาเรียกว่าเห็ดอยู่ใกล้ๆกัน เราอาจจะหยิบผิดได้ เราก็มาเลือกทีละดอกที่โต๊ะนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือคัดเลือกที่บ้านนะคะ เมื่อคัดเลือกที่บ้านแล้วเราก็ทำการ แผ่ให้เขา คลายความชื้นนะคะ ใช้ผ้าหรือว่าใช้กระดาษค่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์ที่ประเทศสวีเดนจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ไม่เหมือนหนังสือพิมพ์บ้านเรานะคะ สีจะไม่หลุดลอกออกมาค่ะ เห็ดที่เรานำกลับมาเราก็เลือกแล้วก็ทำการผึ่งพัดลม ใช้พัดลมเป่าก่อนค่ะ เมื่อพัดลมเป่าแล้วก็น่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ เห็ดก็เริ่ม คลายความชื้นออกไปก็เริ่มแห้งลงค่ะ ในการเข้าป่าไปเก็บเห็ดแต่ละครั้ง บางครั้งเราก็ไม่ได้เห็ดกลับมาบ้านนะคะ เพราะว่าไปแล้วเก็บไม่ทันคนอื่นเขา หรือว่าไปแล้วบริเวณนั้นไม่มีเห็ดขึ้นเลยก็มีค่ะ
นี่จ้าที่ไปเก็บได้เท่านี้จ้ะเป็นเล็มๆตามหลังเขานั่นแหละค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าคราวหน้าจะมีอีกหรือเปล่า ก็ดีใจที่ได้เห็ดจ้าคิดว่าจะไม่ได้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมีมีคนเขาสั่งค่ะอยากได้เห็ด เห็ดทรัทสดอะจ้ะ เขาจะเอาไปทำซอสกินนะจ้า
เป่าด้วยพัดลมก่อนนะคะ ให้เขาหมาดๆนะจ้ะแล้วก็แห้งก็ได้จ้ะแล้วก็มาอบลมร้อนอีกทีหนึ่งเพื่อความปลอดภัย ในการเก็บนะคะ แล้วแต่ท่าน แต่ละท่านจะเก็บค่ะ แต่เราเก็บสไตล์นี้นะคะ แล้วก็อบลมร้อนค่ะ อบลมร้อนก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่สภาพเห็ดค่ะ ก็จะแห้งแบบนี้เลยค่ะ บีบก็จะแตกเลยจ้ะ เห็ดจะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ เมื่อแห้งแบบนี้แล้วเราก็สามารถแพ็คใส่ถุงตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ วิธีการนำไปทำกินอีกครั้งหนึ่งก็เอาไปแช่น้ำประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ทิ้งน้ำ แล้วก็จะต้มหรือว่าจะใส่ลงไปในแกงเห็ดรวม หรือว่าจะใส่เอาไปทำลาบเห็ด หรือว่าจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรทำได้หมดเลยจ้ะ เห็ดนี้เขาก็จะคืนตัวกลับมาคล้ายๆเห็ดสดค่ะ แต่จะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นอกจากเมนูที่เราบอกไปแล้วก็ยังมีเมนูซุปมะเขือนะคะ ใส่เห็ดทรัทคันทาเรลก็อร่อยมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นซุปเห็ดน้ำพริกเห็ดทำได้หมดเลยค่ะ เพราะเห็ดนี้เขาจะมีความหอมและความเหนียวอยู่ในตัว ทำอะไรกินก็ทำได้หมดทุกเมนูเลยจ้า ปีหน้าเราก็จะได้นำกลับไปเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าเราอบแห้งไว้เยอะทีเดียวเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทั้งเม้นและไม่เม้นที่เข้ามารับชมติดตาม ทั้งไลค์ทั้งแชร์ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกกำลังใจเลยจ้ะสำหรับในปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในปีต่อไปนี้เราก็จะมีเอ่อเริ่มจะมีผักป่าชนิดต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม KR. lifestyle คนไทยในสวีเดน อย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ท่านชอบรับชมไม่ว่าจะเป็นคลิปสาระต่างๆในประเทศสวีเดน ทั้งความบันเทิงหรือว่าคลิปเกี่ยวกับผักป่าเห็ดป่าในประเทศสวีเดนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ Thanks for watching. Bye bye.